Jacky Figure Z
สวัสดีครับ พบกับรายการ Jacky Figure Z กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับตัวนี้ครับ นี่ไซย่า Super Battle นะครับซุนโกคูในร่าง super ไซย่าครับ เป็นงานจับฉลากรางวัล F นะครับ โดยในโฉมเนี่ยจะมาในโฉมของโงกุนในภาค The Movie ปี เก้าสิบสาม นะครับ โดยที่ภาคนั้นก็สู้กับโบลี่นั่นเอง แล้วก็มาดูรายละเอียดของตัว figure เลย ก็เขาจะให้ฐานใสมานะครับ รุ่นนี้อ่าก็จะมี อ่ะเสากับฐานแบบนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นใสอ่ะ ตัว figure กันบ้างนะครับ ก็มาแบบตัวตันๆอย่างนี้เลยนะ ไม่มีข้อต่อครับอ่า แล้ว series เนี้ยผมชอบอย่างหนึ่งคือหัวมันจะเป็นใสครับ มันจะเล่นไฟแล้วมันสวยดีอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเป็นตัวอื่นน่ะจะทำเป็นแบบหัวทึบๆนะครับ โดนไฟแล้วก็อย่างนั้นแต่นี่เนี่ยมันจะเหมือนแบบส่งแสงขึ้นมาได้นะ สวยดีผมชอบ ดูส่วนของหน้าครับเนี่ยครับ ปัญหาของงานตัวเล็กก็คือผมว่าปั้นหน้าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เนี่ยครับ มันจะใส่รายละเอียดได้น้อย เนี่ย แต่ในส่วนของกล้ามเนื้อเนี่ยโหอย่างลีนนะครับ ลั่นล่ำสัตว์ดูดิ เห็นไหมเขาก็จะมีไฮไลท์มาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ อืมมาในโฉมของเสื้อขาดนะเห็นไหม กางเกงกันบ้าง นะครับ ก็จะมีไฮไลท์เป็นเหมือนคราบเขม่าอย่างเงี้ยไฮไลท์สีเข้มเป็นปื้นๆตามเงาอย่างเงี้ยนะก็จะมีแบบรอยขาด ด้านหลังก็จะมีเป็นรูไว้เสียบเสานะเข้ากับตัว figure อ่ะด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยครับไฮไลท์มาบ้างเล็กๆน้อยๆ ไม้ท่า pose แบบต่อยอย่างเงี้ย พุ่งเข้าหาเงี้ยโดยตัวเนี้ยมันจะคู่กับโบรี่ในโฉม บี เก้าสาม เหมือนกันเลยครับอ่ะ ประกอบฐานตัว figure ลิงดีๆนะครับเนี่ยมันจะมีรูอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็มา เสียบกับตัว figure ที่ด้านหลังของตัวนี้นะ เย้แค่นี้ก็เรียบร้อยโชว์ได้ figure ตัวนี้นะครับรวมฐานนะฮะมีความสูงเกือบยี่สิบเอ็ดเซนนะครับนะเล็กๆกลางๆแต่สวยสวยอยู่ อ่ะมาดูกันในแบบสามร้อยหกสิบองศาครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ